สวัสดีครับ FC นะครับยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชีวิตการทำงานครับวิถีเกษตรอีสานยุคใหม่ยุคพัฒนานะครับ โอ้ยเรามาดูเกรดเดอร์คุณปู่พี่น้องนะครับนะโอ้โห แต่ว่าทำงานได้ บอกเลยว่าเป๊ะครับเป๊ะเลยนะพี่น้องนะโอ้โห นี่ไม่รู้ว่าเป็นตัวไหนพี่น้องนะครับนะ ดูสักหน่อยครับถ่ายพี่น้องดูสักหน่อยนะครับเกตถนนนะครับ เส้นบ้านผาสวรรค์นะครับนะ เชื่อมต่อบ้านนนสว่างหมู่ที่8นะครับตำบลโคกขมิ้นครับ ของอำเภอนะพี่น้อง ตัวไหนเนาะพี่น้องนะ ถ่ายคลิปไปนะครับ ถ่ายคลิปเนี่ย
ไอ้ยัง
ถ่ายรถมันงามดีสะดอกมันตาหักดีไหมรถไหม
อะไรแม่ไปให้ข้างหน้าตัว
ผมก็ถ่ายเป็นเสียแล้วครับ ขับเป็นปกติเจ้าละ ครับผม โอ้นะครับโชเฟอร์เรานะครับนะ มันน่ารักดีนะพี่น้องนะครับ เร่งอัดสักหน่อยนะครับสี่เกเตอร์นะพี่น้องนะครับ ดูนะครับโอ้โห เอาดูสักหน่อยพี่น้องนะครับ นี่ โอ้ระบบไฮดรอลิกแรงนะครับนี่ครับ โคมัตสุพี่น้องนะครับนะ นี่ครับนะเจ้าโคมัตสุครับ เกเตอร์เกเตอร์ เกเตอร์เจ้าคุณปู่ครับ การทำงานถือว่าโอเคเลยนะพี่น้องนะ นี่ครับโอ้โห มาดูตรงนี้พี่น้องนะครับ นะ โอ้มันคมดีมากเลยนะพี่น้องนะตัวเล็กนะครับแต่ว่าคมดีมากเลยนะครับนะ โอ้โห เจ้าคุณปู่นี่ไม่ธรรมดาครับดูนะครับนะ สักเลี้ยวพี่น้องนะครับนะคือครบนะครับถ้วนเลยนะครับนะโอ้โห เราตามข้างหลังพี่เขาไปนี่แหละนะครับนะ โอ้โหสุดจัดจริงพี่น้องนะครับ ดูฝั่งทางนี้หน่อยนะครับนี่ โอ้โห เจ้าคุณปู่นะพี่น้องนะครับเป็นเกรดเดอร์ขนาดเล็กนะครับนะโอ้แต่ว่าทำงานได้โอเคเลยนะครับ นี่การปรับถนนนะครับ นะ โอ้ยพ่อใหญ่เหลาเป็นไหนพ่อใหญ่เหลาเจ้าเห็นเจ้าไอ้แล้วพ่อใหญ่เหลา <laughs> โอ้โหนี่ครับ ว่าสุดจัดกันเลยทีเดียวนะพี่น้องนะ คล่องตัวนะครับนะเจอ กิ่งไม้นี่คือไปได้หมดครับนะเจ้าเกรดเดอร์คันนี้นะครับ โอ้โห นี่ ฝีมือระดับอาจารย์เลยนะครับนี่นะโอ้โหยกขึ้นแล้วครับยกขึ้นแล้วเอา ดูจะทำยังไงต่อนะครับนี่ เลื่อนใบมีดครับเลื่อนใบมีดนะครับนี่ ถอยโอ้ระบบเข้าเกียร์ครับเกียร์ถอยดังพวกคักเลยนะพี่น้อง ไปแล้วครับนี่ โอ้โห เป็นรูปเป็นตอนๆไปนะครับพี่น้องนะ ถอยไปแล้วครับ แกจะรวบเป็นตอนๆไปครับนี่เอา แหมมันได้ใจแล้วพี่น้องดูพวงมาลัยครับนะโอ้โหมันคลาสสิกนะครับพี่น้องนะ <laughs> โอ้โห บอกเลยว่าสุดจัดประหลัดบอกนะพี่น้องนะครับมาถอยมาถอยมา โอ้มันแรงมันคล่องตัวนะครับ ถอยไปยาวๆครับนั่นน่ะ แรงคล่องตัวมากเลยนะครับนะ นี่เอียงล้อสักหน่อยนะครับนะนี่โอ้ ไอ้แท็กใบมีดลงแล้วนะครับนะเก็บขอบครับเก็บขอบแต่งขอบครับ แหม เล็กพริกขี้หนูจริงนะครับนะเจ้าคุณปู่นะครับนะโอ้โห ไม่ใช่ตั้งแต่พ.ศ. 27 28เลยพี่น้องนะครับนะเนี่ย ปียุค 90 เริ่มต้นใหม่ๆนั่นมั้งพี่น้องนะดูท่าแล้วนะครับ โอ้โห ดูนะพี่น้องดู ปั๊มไฮดรอลิกนะครับนะชุด เลี้ยวนะครับนะโอ้โห เครื่องนี้เป็นเครื่องแบบ จัดหนักเลยนะครับนะโอ้โห สุดจริงพี่น้องสุดจริงนะครับ นานๆเรามาเห็นทีพี่น้องนะเอาให้เต็มๆเลยนะครับคลิปนี้นะครับ โอ้กำลังแต่งขอบนะครับนะแต่งขอบถนนนะครับถือว่าฝีมือไร้กาจเลยนะครับนะโอ้โหระดับอาจารย์ครับ นะระบบไฮดรอลิกนี่แรงครับนะโอ้โห เป็นไอ้โคมาสูบกี่แรงม้าเนี่ยพี่น้องนะครับท่านไหนรู้นะครับนะดูเครื่องครับ เครื่องนี้โอ้โห อยากไปดูแผ่นเพจซะเหลือเกินนะพี่น้องนะแต่ว่าเขาทำงานอยู่ครับเกรงใจเขานะพี่น้องนะ คือได้ใจครับได้ใจนะครับนะ โอ้โห เล็กพริกขี้หนูจริงๆนะพี่น้อง ดูระบบขับเคลื่อนนะพี่น้องน่าจะเป็นมอเตอร์ครับนะ น่าจะเป็นระบบมอเตอร์ส่งกำลังนะพี่น้องนะครับระบบขับเคลื่อนล้อหลังนะพี่น้องนะ โอ้ใช่เลยครับเป็นระบบมอเตอร์จริงๆด้วยนะครับโอ้โห ส่งกำลังแรงๆไม่ต้องห่วงเลยนะครับแบบนี้นะโอ้โห เจ้าคุณปู่แต่เทคโนโลยีนี่โคตรล้ำเลยนะพี่น้อง <laughs> ดูแล้วนะครับ แหม เครื่องแรงดีนะครับนะ โอ้โห อ้าวพ่อใหญ่เราบ่อยากได้บ่รุ่นนี้เหรอ <laughs> โอ้ยรุ่นน่ารักต่อต่อนะครับตุมุติมิเลยนะครับนะโอ้เจ้าคุณปู่ครับ <laughs> โอ้โห สุดยอดเลยนะครับการทำงานนะครับนะ นี่ครับโอ้โห ดูระบบนะพี่น้องดูระบบเลยนะครับนะระบบไฮดรอลิกนะครับ แม่มันจัดเต็มจริงๆครับนะ ถึงจะเป็นระดับ คุณปู่นี่ก็คือว่า โอ้สุดยอดครับนะไม่รู้จะอธิบายยังไงครับนะเพิ่งเห็นครับเพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกนะครับ ก็เห็นแต่ตัวใหญ่ๆเนาะพี่น้องนะครับพวกแคทเทอร์บิลงเทอร์บิล่าอย่างนี้นะพี่น้องนะ แต่มาเห็นโคโมสุคันนี้แล้วโอ้โหรู้สึกว่า ชอบเลยนะครับนะเป็นรถขนาดเล็กนะครับนะโอ้โห บุกเบิกได้ดีเลยนะครับนะเนี่ย แล้วก็เป็นรถที่หาดูได้ยากด้วยนะครับนะ โอ้โห มาคันเดียวนะครับนะรถบดยังไม่มานะครับนะ แกก็น่าจะวิ่งเก็บถนนอยู่แถวนี้แหละนะครับ ดูแล้วนะพี่น้อง นี่ครับโอ้โห เนื่องจากว่าถนนนี้มันเป็นหลุมเป็นบ่อเยอะครับนะที่เราถ่ายคลิปให้พี่น้องดูหลายคลิปแล้วล่ะนะครับ โอ้ผู้ใหญ่ก็น่า ท่านก็ได้นะครับนะมีคำสั่งนะครับให้ มาปรับปรุงถนนเส้นนี้นะครับนะก็ขอบคุณนะครับทางท่านผู้ใหญ่นะครับ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านเลยนะครับนะขอบคุณนะครับจาก ใจประชาชนนะครับนะ ทั้งชาวตำบลบ้านเพิ่มแล้วก็ทางตำบลโคกขมิ้นนะครับที่ใช้ถนนเส้นนี้นะครับ โอ้อย่างนี้ก็วิ่งสบายเลยนะครับนะ โอ้โห นี่ พี่น้อง เจ้าคุณปู่นะครับนะโอ้โห นี่ครับนะหลังคานี่กินขาดครับนะงาน DIY 100% เลยนะครับหลังคานี่นะ <laughs> มาดูมุมนี้หน่อยพี่น้องนะครับนี่ นี่ครับไปแล้วนะครับเกรดไปแล้วครับเกรดไปเกรดไปครับ โอ้การกินเนี่ยโอ้คมนะครับใบมีดได้คมมากเลยนะครับนะพี่น้อง โอ้โห สมุจิมิดีนะครับนะรถขนาดเล็กนะครับ รถเกรดเดอร์นะครับ โอ้แต่ว่ากินขาดเลยพี่น้องนะครับการทำงานคือบอกว่าไว้ใจได้เลยนะครับนะโอ้โห นี่ คราวนี้พี่น้องเราก็น่าจะได้ใช้ถนนนะครับนะ เพื่อจะส่งขนส่งนะครับพืชพันธุ์ทางการเกษตรนะครับนะไปขายนะครับ นะ ก็จะวิ่ง กันได้แบบสบายๆเลยนะครับคราวนี้นะโอ้ เอา ดูไม่รู้ว่าจะได้กี่กิโลนะครับนะพี่น้องนะครับนะใน งบประมาณในครั้งนี้นะพี่น้องนะไม่รู้ว่าจะถึงไร่ผมหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวก็ต้องพาพี่น้องไปดู ข้างหน้านะครับ ว่าเขาทำกันถึงไหนนะครับนะ เพื่อจะหลักพี่แกด้วยแหละนะครับ น่าจะมาเกตเมื่อเช้านี้ละมั้งพี่น้องนะครับถือว่าได้งานเร็วเลยนะครับนะรถเล็กแต่ว่าทำงานได้โอเคเลยนะครับโอ้โห บอกเลยว่าสุดจัดประหลัดขอบอกนะครับ นี่ เราจะออกไปดูไร่สักหน่อยนะพี่น้องก็แวะมาเจอพอดีนะครับนะ มาเห็นพอดีครับนะ นี่ครับตรงที่ทำถนนนะครับ ถึงไหนเนาะน่าจะถึงตรงนี้แหละนะครับนะ <laughs> ดูแล้วนะครับตำบลบ้านเพิ่มนะครับ น่าจะไม่ถึงไร่ผมหรอกมั้งนี่เนาะ ดูว่าเขาดันเขา เกตไปถึงไหนนะครับนะ ยังผ่านโค้งตรงนี้ไปอยู่นะพี่น้องนะ เอา นี่ครับนะผ่านโค้งตัวนี้มาอยู่นะครับนะ มาดูว่าเขาจะทำถึงไหนนะครับ เนื่องจากว่า ถนนเส้นนี้นะพี่น้องใช้ในการขนส่งนะครับ สินค้าทางการเกษตรครับนะไม่ว่าจะเป็นยางพาราอ้อยนะครับ พี่น้องนะ อีกหลายตัวเลยนะครับนะนี่หลักๆก็มีอ้อยมียางพารานี่แหละพี่น้องนะครับ นี่ครับ โอ้นะครับเกตแล้วนะครับก็ปรับถนนแล้วก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ นะขนาดเกตยังไม่เสร็จก็การสัญจรก็ถือว่าคล่องตัวเลยนะ มันไม่ต้องมาหลบหลุมอะไรมันเมื่อก่อนนะพี่น้องนะ ไล่สดให้พี่น้องดูเมื่อก่อนถ่ายคลิปไปดูเมื่อก่อนนะครับโอ้ยผมต้องวิ่งหลบหลุมนะครับ <laughs> เดี๋ยวนี้ไม่แล้วครับนะโอ้พี่เขามาเกตให้นะครับนะ ทางด้านผู้นำนะครับนะโอ้โห ได้เกี่ยงงบมาพัฒนาถนนเส้นนี้ให้กับเรานะครับนะโอ้ขอบคุณด้วยนะครับนะ ขอบคุณจากใจเกษตรกรทุกท่านที่ใช้ถนนเส้นนี้นะครับ ขอบคุณทางผู้นำนะครับนะ นี่ครับนะ เกรดมาถึงตรงนี้เลยนะครับนะ มาดูว่าจะสุดตรงไหนนะครับ เกรดมาครับ เกรดมา นี่ครับพี่น้อง ทะลุป่ายางไหมหรือยังไงนะครับนะ จะเกรดไปถึงบ้านโนนสว่างไหมนะครับ แล้วถ้าถึงบ้านโนนสว่างก็ถึงไร่เราแน่นอนนะครับ ก็ให้ได้สัญจรแบบสบายๆหน่อยนะพี่น้อง แต่ว่าโอ้ยเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับนะ การสัญจรนี่คือยากลำบากมากเลยนะครับ ทะลุป่ายางเสี่ยป๊อกหวานเจี๊ยบแล้วนะครับนะ ครับ น่าจะถึงตรงป่ายางนี่แหละนะครับนะ ไม่ถึงไร่ผมหรอกครับนะ น่าจะสุดตรงนี้แหละนะครับนะ สุดแล้วนะครับนะ นี่ครับนะ สุดแล้วครับ สุดแล้ว น่าจะมาถึงตรงนี้แหละนะครับนะ ก็ยังโอเคนะครับนะ ถึงตรงนี้ก็จะถือว่าโอเคอยู่นะครับ ก็ถือว่ามันผ่านที่เละมาแล้วนะครับ ที่เป็นหลุม แต่ทีนี้ไปก็หลุมก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ก็มีอยู่นะครับนะ ดูว่าทางโซนนู้นเขาจะทำมาถึงไหนนะครับนะ โอเคครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ เอาไว้ตามต่อในคลิปใหม่นะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ